สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กับรถสวยเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับ จากค่าย Mercedes-Benz เป็นรุ่น C สี่สิบสาม AMG Coupe โฟร์แมติก ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ชมสีสันรอบคันนะครับ สีสันสวยเดิมบาง ไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอน การันตีในสัญญาซื้อขายได้เลย เจ้าของเดิมนะครับ ดูแลคันนี้เป็นอย่างดีจอดในร่มตลอด เลขไมล์อยู่ที่ สี่หมื่น กิโลเท่านั้นเอง ขอเปิดราคาขายอยู่ที่ สองล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท บอกได้เลยว่าในตลาดณตอนนี้ คันนี้สวยที่สุดในตลาดรถมือสอง ออปชั่นเบื้องต้นที่ให้มามีหลังคา Panoramic Sunroof ไฟฟ้า ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์แมติก เครื่องยนต์เบนซินขนาด สามพัน ซีซี วี หก สามร้อยเก้าสิบ แรงม้า กล้องแสดงภาพรอบทิศทาง สามร้อยหกสิบ องศา เครื่องเสียง Burmester รอบทิศทาง เกียร์ เก้า G-Tronic Plus หน้าจอเต็มบวก Touchpad Navigation System ไฟ Ambient Light ภายในห้องโดยสาร และมี Apple CarPlay สภาพภายในเหมือนใหม่เลยนะครับ ไม่มีฉีกขาดใดๆทั้งสิ้น เบาะหลังแทบไม่ได้ใช้งาน เบลต์สีแดงสไตล์รถสปอร์ต ท่านใดหาอยู่รีบเลยนะครับ เพราะรถสวยขายไว อยู่ที่ไหนก็เป็นเจ้าของได้ เรายังรับซื้อรถบ้านเข้าเต็นท์ รับเทิร์น รับปิดไฟแนนซ์ ตัวรถทุกคันที่เราขายเรารีวิว รับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนัก ตัดต่อน้ำท่วม รถถูกกฎหมายสามารถโอนได้ทุกคัน ข้อมูลไม่ตรงตามแจ้ง ยินดีคืนเงิน หรือซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ออกรถได้ง่าย ออกได้ทุกอาชีพ สู้ทุกคัน ดันทุกเคส อนุมัติไว ปรึกษาก่อนออกรถก่อนจัดไฟแนนซ์ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ต่างจังหวัดสามารถโอนจองได้ เราส่งไฟแนนซ์ทำสัญญาถึงที่บ้าน มีบริการจัดส่งรถด้วยรถสไลด์ทั่วประเทศไทย สามารถติดต่อขอดูรถได้ที่ช่องทางการติดต่อด้านล่างวิดีโอนี้ได้เลยครับ รถจอดอยู่ถนนกาญจนาภิเษก บางแค กรุงเทพมหานคร เรามีหน้าร้านชัดเจน รีวิวรถคันนี้โดย ห้าสิบสาม มอเตอร์ รถจอดอยู่ที่เต็นท์อ่างเปาคาร์เซ็นเตอร์ เราเป็น partner กัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้นำรถดีๆ มารีวิวให้ทุกท่านได้เลือกเป็นเจ้าของได้ที่ช่อง YouTube นี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านครับ